สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำหอยทอดกินกันนะครับ ส่วนประกอบง่ายๆเลยนะครับ เป็นสูตรเร่งด่วน แบบว่าไม่ต้องมีไม่ต้องใส่อะไรมากมายเลยนะครับ วัตถุดิบก็มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับก็นี่เลยนะครับ จะมีถั่วงอกนะครับ แล้วก็หอยนะครับ ซื้อมาถุงละประมาณ แปดสิบ บาทที่ตลาด แล้วก็จะมีโกกีที่เหลืออยู่บ้านนิดหน่อย อันนี้เป็นซอสพริกนะครับ ซอสพริกอยู่ในตู้เย็น ที่เห็นขวดอยู่นี่ก็เป็นน้ำจิ้มไก่ แล้วก็แป้งมันนะครับ อันนี้เป็นแป้งมันฮ่องกง นะครับ อุ้ย <laughs> ครับ ก็จะมีต้นหอม แล้วก็จะมีพริกไทย พริกไทยป่นนะครับ
ไข่ไก่ประมาณ สองถึงสามฟองครับ
ครับ ก็จะมาเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกก็จะใส่แป้งนะครับ แป้งโกกิ ครับ แป้งโกกิใส่ลงไปพอประมาณนะครับ แต่ก็แล้วแต่เรา นะครับ ตามชอบเลย ถ้าใครชอบแป้งเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ นะครับ ต่อไปก็ ใส่แป้งมันนะครับ ใส่แป้งมันลงไป พอสมควรนะครับ ก็ตามนี้ กะเอาได้ครับ ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับ ครับ คนคนคนให้แป้ง เป็นเนื้อเนียนเข้ากันนะครับ คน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 ไปเลย ครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วก็เริ่มใส่ไข่เลยนะครับ ไข่นี่เราจะใส่สักประมาณสองฟองนะครับ หรือเราจะใส่สามฟองก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าใส่เยอะก็ หอยทอดก็จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างผมใส่ก็จะใส่ประมาณสองฟองนะครับ ตามนี้เลยก็คนให้เข้ากันครับ คนให้ไข่ กับแป้งนะครับเข้ากัน ตามนี้เลย อันนี้คือแบบแป้งมันเหลวไปแล้วก็สามารถเอ่อเติมแป้งโกกิเพิ่มไปได้นะครับ ให้มันออกแบบหนืดๆนิดนึง อย่าให้มันเหลวมากเกินไปนะครับ ก็นี่นะครับพระเอกของเรานะครับ หอย หอยแมลงภู่ที่เราซื้อมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็เอามาผสมกับแป้งที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เอาลงมารวมกันแล้วก็ตีให้มันเข้ากันเลยนะครับ คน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 ให้เข้ากันเลย ครับ คนคนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ อันนี้เปลือกไข่ ตก <laughs> ลงไปนิดนึง <laughs> ครับ แล้วก็หอมต้นหอมที่เราเตรียมไว้ก็หั่น นะครับ สั้นยาวแล้วแต่เราตามชอบเลย เอาแต่ความสะดวกเลยนะครับ ก็ผมก็จะหั่นประมาณนี้นะครับ เตรียมไว้เอาไว้โรย ตัวหอยทอดของเราครับ ครับ แล้วเราก็ตั้งกระทะเตรียมเลย พอกระทะเริ่มร้อนนะครับ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ จะเอา นะครับ ถั่วงอก ถั่วงอกมา ผัดกับน้ำมัน นะครับ ให้สุกเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องสุกมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าสุก ผมว่าสุกมากไปมันก็จะไม่อร่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนความร้อนของ ตัวหอยที่เราทอดไปอีกทีนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาไว้ เอ่อ รองด้านล่างของตัวหอยทอดของเรานะครับ อ่า น้ำมันร้อนแล้วเราก็ เอ่อ ใส่ถั่วงอกลงไปได้เลยครับ แล้วก็ผัด ผัด ผัด ผัดนะครับ ผัดไปผัดมา ไฟเราก็ไม่ต้องใช้แรงมากเท่าไหร่ครับ พอผัดเริ่มจะได้ที่แล้ว แต่ก็ไม่ต้องสุกมากนะครับ ก็ ให้ตักแยกไว้ต่างหากก่อนเลยนะครับ ตักออกเพื่อจะเอาไปเตรียมใส่จานเอาไว้ครับ เพื่อจะเอาไว้รองหอยทอดของเรา ครับ เสร็จแล้ว ตั้งกระทะใหม่นะครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้ว เราก็เอาตัวหอยทอดของเราที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปในกระทะได้เลย ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแป้งก็จะฟู ฟูน่ารับประทานมาก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมมาก ตั้งแต่เริ่มใส่เลยก็ รู้สึกว่า เออ น่ากินมากเลย เห็นไหมครับ ก็อาจจะเป็นเพราะแป้งมันด้วยหรือเปล่า ที่ทำให้แป้งแบบฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าผสมกับแป้งโกกิด้วยอย่างเงี้ย ก็เป็นสูตรง่ายๆอะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เนี่ยครับ ทอดไปสักพักก็จะเริ่ม เหลืองดีแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับไปกลับมาได้ แล้วแต่เราจะชอบกรอบๆก็จะใช้เวลาทอดนานขึ้นได้นะครับ แล้วก็ พลิกไปพลิกมานะครับ พอเหลืองได้ที่ เราก็ จะได้ประมาณนี้อะฮะ ครับ เสร็จแล้วก็นำต้นหอมนะครับโรย ต้นหอมที่เราหั่นเตรียมเอาไว้แล้วก็เอามาโรยเลยครับ ครับ พอได้ที่แล้วนะครับ ก็เอา เอ่อ ถั่วงอกที่เราผัดเตรียมไว้ใส่จานนะครับ เพื่อจะเอามาลองหอยทอดของเราก็ เอามาโปะ ครับ บนถั่วงอกได้เลย ตักหอยทอดขึ้นมาโปะด้านบนได้เลยครับ เห็นไหมน่ากินมาก แล้วก็หอมน่ากินมากเลยครับ ก็ยังไม่ ยังไม่พอนะครับ ก็ จะเอาพริกไทยป่นนะครับ มาโรยหน้านิดนึง เพื่อให้หอมแล้วก็ น่ารับประทานมากขึ้น ครับ ส่วน ส่วนผสมของน้ำจิ้มนี่ไม่ยากเลยนะครับ ก็จะเอาน้ำจิ้มไก่นะครับ ใส่ พอประมาณนะครับ ถ้าชอบหวานหน่อย ชอบความเป็นน้ำจิ้มไก่มากหน่อยก็ ใส่น้ำจิ้มไก่มากหน่อยครับ เสร็จแล้วก็เอาซอสพริกศรีราชานะครับ บีบใส่ลงไปนะครับ ตามชอบเหมือนกันครับ กะประมาณแล้วก็ชิมรสเอาได้ตามชอบเลยครับ อย่างผมก็จะใส่เยอะนิดนึงครับ ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ก็ไม่ยากนะครับ สูตรน้ำจิ้มก็มีแค่สองอย่างนี้เองฮะ ก็จะได้เป็น เอ่อ น้ำจิ้มหอยทอดแล้วนะครับ รสชาติก็จะแบบออกมากลมกล่อม เพราะว่าซอสพริกกับ เอ่อ น้ำจิ้มไก่จะเข้ากัน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ เป็นสูตรง่ายๆ สามารถทำกินเองได้นะครับ ในบ้านแล้วก็ส่วนประกอบไม่เยอะมากนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกินกันนะครับ